คือแบบพี่
Don't underestimate me.
กราบสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่มิ้งกับพี่ฟ้ากันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะ เดี๋ยวเราปรับเสียงเกมกันนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาหัดยิงเล่นกันในโซนนั่นเอง
Estimate me.
ปรับเป็นเสียง 12 ละกัน เราจะไปหาหัดยิงในโซนกันนั่นเอง ไปโลกันเลย let's go ซองควงกับปืน SKS นะทุกคน เราจะมาหาไฮไลท์กันวันนี้ Desert ด้วย ลืม Desert และหนึ่งหัว I wanna see the moon หัวแตกสอง ทำไมหัวเขาโตกันจังเลยทุกคน หัวแตกแล้วเราก็หัวแตก ช่างน่ารักเกินใคร เพียงแค่ฉีกยิ้มก็บาดใจเกินไป แต่ชอบนางฟ้าตกสวรรค์ ถ้าฉัน ได้หัวแตก นายทำได้หรือเปล่า เดินแบบบอดด้วยนะ นายนั่งทำไม นั่งทำไมหัวแตกหมดเลยมันโป มันใช่โปอะไร หัวแตก เออ นี่มันเกมยิงปืนไม่ใช่เกมย่อนะ หัวแตก คนพี่ก็ตอบแชทไปแล้วเนาะว่าพี่ไม่ว่างนะคะ ก็อยากให้เข้าใจกันนิดนึงเนาะ ช่วงแอค8ท่าท้าให้ทำทะดำเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่มิ้งด้วยนะครับ ตอนที่รอบที่แล้วนั่นเองนะคะ ขอโทษจริงๆนะทุกคนคือไฟล์พี่มันเสียนะคะ ไฟล์พี่มันเสียทุกคนคนนี้แต่งตัวอย่างตึง มันไม่เห็นเลเวลอะ ท่าแรก ดูชื่อเขาเล้งแดงด้วย เล้งแดงด้วย ท่าต่อยมวย ท่ารถ โคตรเท่เลยอ่ะ ท่าหัวเราะ อันนี้เป็นท่าขั้น สกาเขาเวลเต็มแล้วใช่ไหมน่ะ เขาไม่ได้เอาท่าสกามาแน่เลยอะ เอ้ย โคตรตึงเลยอะ โคตรตึงเลยอะพี่ชาย ว้าว เอาหัวใจไปหนึ่งที ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม นี่นะคะ เขาชื่อพี่บันนี่ 7 Day นะคะ พี่บันนี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ได้คนตึงๆมาแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลย ขอพื้นที่ทำคลิปหน่อย เดินแปดท่า <laughs> เดี๋ยว เดินแปดท่าไง ตามมานี่ นายตามมานี่ ตามมานี่ คนมันเยอะอะทุกคน คนมันมุงเยอะมากเลยอะ แอค แอคแปดท่าหน่อย ตามมานี่ ตามมานี่ นายตามมานี่ก่อน นายตามมานี่ โอเค คือมันบังเฟรมไง โอ้โคตรตึง โคตรตึง โคตรตึงเลยทุกคน ท่าต่อย มีท่าอะไรอีกไหมนาย ท่าท้อนะทุกคน ท้อไม่มีคนกดไลค์กดแชร์ให้เลยอะ่ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ผู้ติดตามใหม่นะคะ คนนี้เขาชื่อ NR นะครับโคตรซน ครับผม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ เอามานี่ ไปเราจะมาชวนกันทำคลิปกันอีกแล้วนะคะ โอเค มา แอค8ท่าหน่อย ท่าแรกก็มาเป็นท่าหัวใจนะคะ ท่าที่สองเป็นท่า เหยียบลูกโป่งนะครับท่าบูย่าโอเค ท่าต่อไปครับผม ท่าต่ออุ้ยท่าเนี้ยสุดยอดเลย คือแบบพี่ชอบมากเลยนะทุกคน เอ้ย สาวคนนี้น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยชื่ออะไรเอ่ยไหนดูชื่อซิไม่ได้จะขี่สเก็ตบอร์ด ท่ารถนะครับผม เราต้อง add ผู้สาวคนนี้ไว้แล้วนะคะแล้วก็เขามีท่ารถด้วยนะครับหมดหรือยังเอ่ยน่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วนะทุกคนโอเคลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ฟ้าใสด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ